สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับ Mintry Channel อีกเช่นเคยค่ะ จากคลิปที่แล้วที่มินได้ต่อน้อง KAWS อุ้มลูกไปนะคะ กลับมาครั้งนี้มันก็ต้องเยอะขึ้น สูงขึ้น ใหญ่ขึ้น วันนี้มินจะพาทุกคนไปต่อน้องตัวนี้กันค่ะ นี่ น้อง KAWS ในเวอร์ชั่นของกระต่ายค่ะ ซึ่งมินขอยอมรับกับทุกคนไว้ตรงนี้เลยนะคะ ว่ามินอะไม่รู้ว่าน้องเขาอะเรียกว่าอะไรจริงๆ ถ้าใครรู้อะค่ะ คอมเมนต์มาบอกมินได้เลยนะคะ โอเค น้องตัวนี้นะคะ มีทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ชิ้น เป็นของแบรนด์ Magic Box ค่ะ แต่ตัวนี้ค่ะ มันจะแตกต่างจากตัวที่แล้วนิดนึงนะคะ เพราะว่าแบบนี้ค่ะมันเป็นแบบเฟือง แต่แบบที่แล้วอ่ะมันเป็น nano block ธรรมดา เดี๋ยวมินเอาให้ดูนะคะว่ามันแตกต่างกันยังไงนะ
นี่นะคะความต่างของ nano block แบบเฟือง กับแบบนาโนธรรมดาเห็นไหมคะ มันจะมีความต่างแบบเฟืองก็จะเป็นเฟืองๆอะแบบธรรมดาก็จะเป็นเรียบๆธรรมดานะคะ
แต่โดยส่วนตัวนะคะ มินจะชอบต่อแบบเป็นเฟืองมากกว่านะ เพราะมินรู้สึกว่ามันต่อง่ายกว่าค่ะ มันไม่ได้มีแบบตัวลอยๆเยอะอะแบบเฟืองมันก็คือต่อเป็นบรรทัดบรรทัดบรรทัดไปได้เลยไม่งงนะคะ มันต่อง่ายก็จริงใช่ไหมคะ แบบเฟือง แต่มันเจ็บมือมาก มันทำให้มือบอบบางของมินอะด้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ วันนี้มินมีตัวช่วยพิเศษ มันก็คือ ครีมกับไขควงค่ะ พิเศษยังไงใช่ไหมคะ การต่อแบบเฟืองค่ะ บางทีอ่ะ มันต้องให้ลงล็อกเป๊ะๆอะค่ะ แล้วมันต้องใช้แรงกดเยอะใช่ปะแต่มิ้นอะไม่ไหวจริงๆ มันเจ็บมือมาก ก็เลยจะเอาตรงเนี้ยค่ะ ตรงปลายไขควงเนี่ย เอ้ย ตรงปลายครีมเนี่ย ทุบๆๆให้มันเสมอกันนะคะ มันก็จะต่อง่ายขึ้น ส่วนไขควงก็เอาไว้แงะค่ะ เวลาต่อผิดนะคะ โอเค อุปกรณ์พร้อม มือกระด้านพร้อมแล้ว งั้นเราไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ นี่ก็ทำเสร็จหนึ่งแผ่นแล้วนะ นี่ แผ่นใหญ่เบ้อเลย เสร็จแล้วจ้า สามสิบเก้า ขั้นตอนนะคะ ได้มาครึ่งตัวแล้วค่ะ นี่ น่ารัก โอเค แบบเฟืองแบบนี้ค่ะไม่เจ็บมือเลย อุปกรณ์แทบไม่ต้องใช้เลย นอกจากต่อไม่ลงก็คือต้องเอามาทุบนะคะ โอเค ก็มาอัปเดตให้ดูนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบสี่ นาที ไม่ใช่ เออ ใช่ หนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงว่ะ หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบสี่ นาทีนะคะ ได้มาครึ่งตัวแล้วจะเสร็จแล้วเนี่ย เธอดา น่ารักมากเลย โอเค ไปต่อแผ่นที่สองกันเลยนะคะ Let's go ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะกับน้อง KAWS กระต่ายตัวนี้ เท่มากตัวใหญ่มาก น่าจะสักฟุตหนึ่งได้นะคะ เราใช้เวลากันไป เดี๋ยวมิ้นดูก่อน ห้าชั่วโมงกับอีกห้านาทีค่ะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ไม่ได้ยากมาก มินว่าถ้าใครเพิ่งเริ่มต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเนี้ยก็ไม่ได้ยากเกินไปนะ ง่ายเลยแหละแต่ใช้เวลาเยอะอยู่ค่ะ แล้วก็ไม่เจ็บมือเลย เป็นแบบเฟือง แต่ไม่เจ็บมือ ทั้งสวยทั้งเท่ทั้งง่าย เลิศปะล่ะ ก็ประสบความสำเร็จไปอีกตัวนะคะ ได้น้อง KAWS มาเพิ่มในคอลเลกชันของมินอีกตัวแล้วค่ะ งั้นวันนี้มินก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงมินฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้มินด้วยนะ แล้วถ้าใครมีไอเดียอยากให้มินต่อตัวไหนยังไงมินมาพูดคุยกันได้เลยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย